สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายก กับที่ดินสวยวิวเขา ด้านหน้าติดถนนสาธารณะน้ำไฟครบนะครับ ถนนสาธารณะเส้นนี้เลยนะครับ เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราพอดีนะครับเท่ากับว่าถนนเส้นนี้มีใช้เส้นทางร่วมกันอยู่สองแปลงนะครับ ก็แปลงติดกับเรา ส่วนน้ำไฟอยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าหากเรายืนหันหน้าไปทางภูเขานะครับ หันหลังให้กับแปลงที่ดินเรา ตรงกำแพงนะครับ บริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะปลูกผลไม้ไว้หลายชนิด ผลไม้ปลูกได้ประมาณสองปีนะครับ ก็จะมีทุเรียนพันธุ์หมอนทองประมาณ หกสิบ ต้น มะยงชิด กระท้อน เงาะ มังคุด มะม่วงนะครับ วันนี้เรามีที่ดินมานำเสนอสองแปลงนะครับ แปลงที่เราเดินอยู่ตรงนี้คือแปลงที่หนึ่ง เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ สามไร่ ส่วนแปลงที่สองอยู่ฝั่งทางด้านหน้าที่ติดกับที่ดินแบ่งล็อกจัดสรรของนายทุนนะครับ ที่มีวิวเขาอยู่ทางด้านหน้า เนื้อที่สามไร่เหมือนกันนะครับส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท ท่านจะซื้อสามไร่ก็ได้นะครับ หรือจะซื้อหกไร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของแปลงที่ดินแปลงสามไร่แปลงที่หนึ่งนะครับ ความยาวฝั่งทางด้านนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเก้า เมตรนะครับ เราจะเดินไปดูหลักเขตแดนฝั่งทางด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าไปทางภูเขานะครับ ไปหาแปลงที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นแนวหลักเขตแดนนะครับ ซึ่งเป็นหลักเสาปูนตรงนี้นะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางนี้เฉพาะแปลงที่หนึ่งนะครับ ความยาวก็ประมาณ หกสิบเก้า เมตร ถ้าหากรวมกันกับแปลงที่สองที่อยู่ด้านหน้าความยาวก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวาที่ติดกับ ถนนสาธารณะที่เราถ่ายทำไปเมื่อกี้นะครับ ที่มีเสาไฟฟ้าอยู่นะครับ ความยาวเฉพาะแปลงที่หนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบแปด เมตรนะครับ ถ้ารวมกับแปลงที่สองประมาณ เก้าสิบสี่ เมตรนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล ยี่สิบแปด เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ แปลงนี้น้ำไม่เคยท่วม ส่วนผลไม้สองแปลงรวมกันนะครับ เฉพาะทุเรียนก็ประมาณร้อยกว่าต้นแล้วนะครับ มีผลไม้อื่นอีกมากมายนะครับ เราจะเดินไป ด้านหน้ากันนะครับ บริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้มีหญ้าขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ท่านเจ้าของที่ดินท่านได้มาตัดหญ้าไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นฝนตกลงมาหญ้าก็ขึ้นเขียวงามเลยนะครับ เขียวงามไปพร้อมๆกับผลไม้นะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนลาดยางชนบท บ้านนาชะอมหมายเลข สองศูนย์ศูนย์สาม เข้ามาหาแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกล ลงจากถนนลาดยางเข้ามาก็ต่อด้วยถนน คอนกรีตสาธารณะนะครับ เลียบคลองเข้ามา แยกจากถนนคอนกรีตสาธารณะเข้ามาหาแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ อยู่ใกล้ๆไม่ไกล มีชุมชนหมู่บ้านตั้งเรียงรายอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่ อยู่ในที่โล่งนะครับ มีวิวเขาที่สวยงาม ติดถนนสองด้านนะครับ แปลงที่หนึ่งก็ติดถนนสาธารณะทางด้านหน้านะครับ และแปลงที่สองก็ติดถนนสาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากท่านซื้อทั้งสองแปลงก็จะได้ ถนนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ในที่ดินก็จะมีบ่อน้ำอยู่สองบ่อนะครับ ก็คือนี่คือบ่อที่หนึ่งของแปลงที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่องน้ำ ที่ไหลมาจาก แปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองก็จะมี สระน้ำอยู่หนึ่งสระนะครับทำเป็นโคกหนองนาไว้สำหรับ ปั้นน้ำขึ้นมาทำการเกษตรรดต้นไม้นะครับ บริเวณพื้นที่ของแปลงที่หนึ่งได้ติดตั้งระบบ น้ำแบบสปริงเกอร์ไว้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดเปิดปิดน้ำนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ เสาที่เราเห็นก็จะเป็นเสาเบรกเกอร์ เปิดปิด ไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมอเตอร์ปั่นน้ำอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็จะมีท่อ ลงไปในบ่อน้ำด้านล่างของแปลงที่หนึ่งนะครับ บ่อน้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบ่อน้ำของแปลงที่หนึ่งทำเป็นแบบโคกหนองนานะครับก็จะ ด้านหน้าก็จะใหญ่นะครับ ก็จะทำยาวไป รอบของแปลงที่ดินเลยนะครับ ส่วนด้านข้างกับด้านหน้าก็จะทำเป็นคลองเล็กๆเพื่อให้น้ำไหลรอบวนของแปลงที่ดินนะครับเพื่อให้ ดินชุ่มชื้นนะครับ เราเดินมาดูระบบน้ำกันนะครับ เมื่อกี้เราเดินไปที่เบเกอร์นะครับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้ เปิดน้ำ ทดลองให้เราได้เห็นนะครับว่าการทำงานของสปริงเกอร์ของท่านยังดีอยู่นะครับ เปิดใช้งานทุกวันเป็นประจำนะครับ สถานที่ใกล้เคียงของแปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้ อำเภอบ้านนา สิบเจ็ด กิโลนะครับน้ำตกกระอาง สามจุดเจ็ด กิโล น้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวที่ชะอมนะครับ สิบเอ็ด กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ไกลตอนนี้ระบบน้ำ ทำงานอยู่นะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเข้ามาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ ท่านไม่ต้อง ลงทุนลงมือปลูกอะไรอีกแล้วนะครับ เพราะมีผลไม้มากมายเต็มพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ส่วนทุเรียนก็ประมาณเป็นร้อยกว่าต้น ส่วนผลไม้อื่นก็จะมีกระท้อนมะยงชิดเงาะมังคุดกล้วยนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าของแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองก็จะมีถนนสาธารณะเข้ามาถึงแปลงที่ดินเลยนะครับ แยกจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่สองนะครับก็จะติดกับที่ดินจัดสรรของนายทุนนะครับที่ดินจัดสรรตรงนี้แบ่งขายไร่ละ ล้านเจ็ดล้านแปดต่อไร่นะครับ ส่วนที่ดินของเรานะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านจะซื้อทั้งสองแปลงหกไร่ ก็ได้นะครับหรือท่านจะซื้อเพียงแค่หนึ่งแปลงสามไร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่หนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะอยู่ทางด้านทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ติดกับแปลงที่ดินจัดสรรนะครับมองไปรอบๆก็จะเห็นชุมชนหมู่บ้านเห็นรีสอร์ทนะครับ ร่องน้ำทางด้านหน้านะครับที่ขุดมาก็จะมาถึงตรงต้นมะม่วงนะครับ ยาวไปด้านหลังนะครับเชื่อมต่อกับบ่อน้ำที่เรา ปั่นน้ำขึ้นไปทำการเกษตรเมื่อสักพักนี้นะครับ ทำเป็นโคกหนองนา ท่านที่สนใจที่ดิน เขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ราคาไม่แรงราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทสวยๆแปลงนี้นะครับ มีผลไม้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ มีระบบน้ำสปริงเกอร์วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ